รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ
พลพรรคนักปรุง
คนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาคิดถึงบาร์บีคิวแล้วก็คิดถึงอะไรที่มันเสียบไม้แล้วก็ไปปิ้งก็เรียกว่าบาร์บีคิวแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วบาร์บีคิวเนี่ยครับคำนี้เขามีรากศัพท์มาจากภาษาสเปนที่เรียกว่า barbacoa นะครับเขาหมายความถึงการปรุงเนื้อสัตว์อาจจะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหรือจะเป็นเนื้อสัตว์ทั้งตัวเลยก็ได้นะครับโดยใช้ความร้อนอย่างช้าๆเพื่อให้เขาสุกแล้วก็นุ่มทีนี้ถ้าพูดถึงบาร์บีคิวในสไตล์อเมริกันนะครับก็จะเป็นเทคนิคที่ใช้ low heat เช่นเดียวกันส่วนใหญ่จะใช้กับเนื้อสัตว์ส่วนที่เหนียวนะครับเช่นซี่โครงหัวไหล่ขานะครับเอามาปรุงเพื่อทำให้นุ่มลงแล้วระหว่างที่ปรุงเนี่ยก็จะมีการทาซอสซึ่งก็จะเป็นซอสที่มีรสชาติแบบเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆแล้วก็มีเผ็ดอมเผ็ดบางๆนะครับเขาก็จะค่อยๆทาไปเรื่อยๆแล้วก็ปรุงไปเรื่อยๆบางครั้งเนี่ยนะครับการปรุงด้วยความร้อนที่ใช้ low heat เนี้ยอาจจะกินระยะเวลายาวนานถึง 18 ชั่วโมงก็ยังมีนะครับผลที่ได้มานะครับนอกจากรสชาติแล้วก็ความนุ่มของเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะได้กลิ่นลมควันด้วยซึ่งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของบาร์บีคิวที่อเมริกานะครับในแต่ละรัฐก็จะมีสไตล์บาร์บีคิวที่แตกต่างกันเป็นของตัวเองนะครับอย่างเนื้อสัตว์ที่ใช้หรือตัวซอสก็จะมีสูตรที่แตกต่างกันไปนะครับนั่นก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของเรื่องบาร์บีคิวที่พลนำมาฝากวันนี้ไปพบกับเมนูแรกกันดีกว่าครับ พูดถึงเรื่องของบาร์บีคิวนะครับก็อยากจะทำอะไรที่มีรสชาติของบาร์บีคิวนะครับโดยที่ว่าผมจะใช้เบคอนแล้วก็มาเป็นส่วนประกอบของซอสหมูปรุงรสด้วยบาร์บีคิวนะครับทีนี้รูปแบบในการเสิร์ฟก็ได้ไอเดียมาจากการทำกริลชีสแซนด์วิชแต่จะเสิร์ฟในลักษณะที่เป็นแผ่นเดียวนั่นก็คือ open sandwich นั่นเองนะครับแต่แทนที่จะเสิร์ฟธรรมดาผมเอาขนมปังเนี่ยไปย่างพร้อมกับชีสพาร์มาซานในเครื่องทำวาฟเฟิลให้มีรูปแบบที่แตกต่างซะก่อนครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะมาเตรียมส่วนของขนมปังที่เราจะทำเป็น Open Sandwich ไว้ก่อนตัวนี้ครับ Royal 12 Grain นะครับเพราะว่าเขาเป็นขนมปังที่มีธัญพืชผสมเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับถึง 12 ชนิดนะครับแล้วลองดูที่หลังซองของฟาร์มเฮาส์นะครับเขาก็จะไล่มาเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทานขนมปังเนี่ยเขาไปแผ่นเดียวเราได้รับประทานธัญพืชถึง 12 ชนิดเลยนะครับเอาละวันนี้พลจะเอาขนมปัง Royal 12 Grain ตัวนี้เนี่ยนะครับมาทำเป็นแซนด์วิชเปิดหน้าแล้วก็เพื่อให้เขามีรสชาติที่จี๊ดจ๊าดนะครับผมจะเอาเนยเนี่ยนะครับมาผสมกับชีสพาร์เมซานแล้วก็ทาลงไปเสร็จปุ๊บแทนที่เราจะย่างเป็นแบบปกติใช่ไหมครับวันนี้เราจะเอาเข้าไปกดในเครื่องทำแซนด์วิชอันนี้อุ่นไว้ให้ร้อนเลยนะครับกดให้เขามีลักษณะเป็นเหมือนแบบเป็นร่องๆเหมือนเป็นรูปวาฟเฟิลนะครับชีสพาร์เมซานนี่เราใช้เยอะนิดหนึ่งนะฮะ40 กรัมผมก็จะเอาใส่ชามผสมนะครับแบบนี้ฮะ ผมก็จะใส่เนยลงไปนะครับแล้วก็ผสมกับพาร์เมซานครับผมขนมปังของเราทาเนยเนี่ยครับทาเนยที่เราผสมไว้ทาทั้งสองด้านนะครับเวลาเขามีพาร์เมซานด้วยนะครับเวลาเราไปย่างเนี่ยมันก็จะมีผิวหน้าลักษณะแบบกรอบๆนิดนึงนะฮะเป็นครัชเครื่องทำวอฟเฟิลครับ ในระหว่างที่เราย่างตัวแซนด์วิชของเรานะครับเดี๋ยวเรามาทำหน้าหมูกันดีกว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับจะมีทั้งเบคอนแล้วก็มีทั้งหมูบดนะครับผมอุ่นกระทะให้ร้อนดีนะครับหลังจากนั้นก็นำเบคอนใส่ลงไปครับ เราผัดเบคอนของเรานะครับให้ได้ความสุกตามที่เราต้องการนะครับใช้ได้แล้วครับผม นี่นะฮะกดน้ำมันออกนิดหนึ่งนะครับแล้วก็พักไว้ก่อนครับผม หลังจากนั้นเราก็จะใส่หมูบดลงไปตามครับ เอาละครับเราจะคั่วให้หมูของเราสุกดีนะครับหลังจากที่เขาสุกดีแล้ว เอามาพักรวมกับเบคอนเลยครับในกระทะใบเดิมนะครับเราใส่เนยลงไปเล็กน้อยครับ ใส่หอมใหญ่ลงไปครับ ผัดหอมใหญ่ให้พอนุ่มดีนะครับแล้วเราก็ใส่เนื้อหมูและเบคอนที่พักไว้กลับลงไปครับใส่ซอสบาร์บีคิวลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวงนะครับปรุงรสด้วยมัสตาร์ดเล็กน้อยครับเกลือ พริกไทย ผัดให้เข้ากันครับ ปิดไฟนะครับในขณะที่ส่วนประกอบของเรายังร้อนๆอยู่นะครับเชดดาร์ชีสนะครับวางลงไปเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับความร้อนของตัวไส้ของเรานะฮะก็จะทำให้ชีสเนี่ยเขาค่อยๆละลายอย่างช้าๆนะครับตักขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ สำหรับคนที่อาจจะไม่ทานเนื้อหมูนะครับสูตรนี้นะฮะเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับจะใช้เป็นเนื้อไก่เนื้อวัวเนี่ยต้องบอกว่ารสชาติของบาร์บีคิวและรสชาติของชีสเนี่ยนะครับเข้ากันได้ดีหมดเลยครับ เด็ดพาสเล่แต่งลงไปเล็กน้อยนะครับโรยพริกไทยอีกเล็กน้อยนะครับ แนะนำนะครับว่าต้องรับประทานร้อนๆครับขนมปังด้านนอกเนี่ยจะกรอบทีเดียวแล้วก็เข้ากันได้ดีกับรสชาติของซอสหมูบาร์บีคิวของเราครับ
พลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง
สมัยเด็กๆนะครับที่บ้านผมก็จะอยู่แถวๆจักรวรรดินะครับแถวนั้นจะมีของกินเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขนมกุ้ยช่ายมีขนมมันทิพย์ขนมมันเชื่อมครับทีนี้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยกลับไปเยี่ยมแม่นะครับก็เลยมีโอกาสได้กินมันทิพย์นะครับก็เลยเป็นที่มาของเมนูในวันนี้ครับ เริ่มสตาร์ทจากถั่วแดงก่อนเลยครับวันนี้ผมใช้ถั่วแดงของไร่ทิพย์นะครับวิธีการเลือกซื้อก็ง่ายๆครับเราดูที่บรรจุภัณฑ์นะครับบรรจุภัณฑ์สะอาดสะอ้านนะครับดูน่าใช้ถั่วแดงอันนี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับคัดจากไร่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับผ่านกรรมวิธีที่สะอาดนะครับแล้วเราก็เอามาทำการแช่น้ำก่อนอย่างน้อยๆเนี่ย3 ชั่วโมงนะครับหรือว่าแช่ข้ามคืนเลยก็ได้เราแช่น้ำเสร็จปุ๊บถั่วก็จะพองแต่งตึงนี้นะครับแล้วเราก็จะไปต้มน้ำต่อเลยวิธีการต้มก็ง่ายมากๆครับเราเวลาต้มพวกของที่ลักษณะแข็งอะไรอย่างนี้นะครับเราจะต้มจากน้ำที่เป็นอุณหภูมิห้องก่อนอันนี้ผมเปลี่ยนน้ำนะครับไม่ใช่น้ำที่แช่อยู่ พอน้ำเดือดเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะลดไฟเบานะครับแล้วก็จะปิดฝาหม้อไว้ก็ได้นะครับกันไม่ให้น้ำระเหยพอเดือดนะครับเราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปครับพอน้ำตาลทรายละลายหมดปุ๊บเราก็ปรับไฟเบาลงครับ เทถั่วแดงออกนะครับเอาแต่ตัวเม็ดถั่วแดงที่เรา ต้มไว้นะครับจากนั้นเนี่ยตัวมันม่วงนะครับผมก็ นึ่งสุกไว้แล้วนะครับเราก็จะเอามาบดกันพอบดมันเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมา ตั้งกะทินะครับเราก็จะใส่น้ำตาลทรายครับ ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะครับแล้วก็อุ่นแค่ให้พอน้ำตาลกับเกลือละลายแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องให้เดือดไม่ต้องให้ร้อนนะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวถั่วแดงนะครับที่เรากรองไว้นะครับใส่ผสมลงไป ตามด้วยกะทินะครับกะทิไม่ต้องใส่หมดนะครับค่อยๆลองใส่ดูก่อนแล้วก็คนนะครับให้เข้ากัน เราใส่ปริมาณกะทินะครับดูว่าพอคนผสมแล้วเนี่ยตัวส่วนผสมเนี่ยมันเป็นแบบสามารถปั้นก้อนได้หรือยังก็พอนะครับ ถ้าไม่พอก็เติมกะทิไปอีกก็ระหว่างนี้นะครับเราก็เปิดเตาอบนะครับวอร์มไว้ก่อนเลยที่อุณหภูมิสัก200หรือว่า220องศาเซลเซียสไว้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ ปั้นเป็นก้อนครับถ้า เราจะไม่อยากมือเลอะก็ใช้ ที่ตักไอศครีมนะครับช่วยได้ เสร็จแล้วเราก็เข้าเตาอบกันครับ ตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ15นาทีนะครับเราก็เอาออกมาได้เลย นี่ครับแล้วเราก็เสิร์ฟได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับจากมันสำปะหลังมาเป็นมันม่วงจากข้าวโพดมาเป็นถั่วแดงนะครับเพียงเท่านี้เองก็ได้เป็นขนมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
พลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง
เวลาที่เราไปตามร้านอาหารนะครับแล้วเจอคำว่าวาฟุอยู่ในจานพาสต้าเนี่ยครับวาฟุเขาจะหมายความว่าสไตล์ญี่ปุ่น Japanese style นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวาฟุพาสต้าก็หมายถึงว่าพาสต้าสไตล์ญี่ปุ่นมีเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะเป็นแบบพาสต้าซอสมะเขือสไตล์อิตาเลียนก็ได้แต่มาใส่โชยุนิดนึงก็กลายเป็นสไตล์ญี่ปุ่นแล้วนะครับวันนี้เราก็จะทำพาสต้าวาฟุสไตล์ญี่ปุ่นนะครับเป็นพาสต้าแบบว่าเห็ดรวมหลายๆอย่างนะครับแล้วเราก็จะมาปรุงกับตัวซอสที่มีความโดดเด่นของเนยความโดดเด่นของโชยุนะครับแต่ตอนจบเนี่ยเราจะลงด้วย ตัวผงโรยข้าวฟูริคาเกะนะครับแล้วก็พาร์เมซานชีสนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นการเพิ่มรสชาติอูมามิอย่างง่ายๆที่เด็กก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับ เส้นวันนี้ที่พลเลือกใช้นะครับเป็นเส้นสปาเกตตี้เบอร์ 3 ครับต้องบอกว่าเป็นเส้นที่ฮิตที่สุดแล้วนะฮะเพราะว่าเขาก็มีขนาดที่เวลาที่เรากัดเข้าไปแล้วเรารู้สึกว่าเต็มปากเต็มคำดีนะครับเราจะใช้ทั้งหมด 250 กรัม วันนี้พลใช้เส้นของแอคเนซี่นะครับต้องบอกว่าเป็นพาสต้าคุณภาพจากประเทศอิตาลีนะฮะ ซึ่งเส้นของเขาเนี่ยจะมีสีเหลืองทองเนื่องจากว่าเวลาที่เขาอบให้แห้งเนี่ยเขาใช้ความร้อนที่ไม่สูงนะครับทำให้เส้นไม่เปราะไม่แตกง่ายและสีเนี่ยก็ยังใกล้เคียงกับเส้นสดนะครับ ใส่เกลือลงไปในน้ำต้มเส้นนะครับ ใส่เยอะนิดนึงเพื่อให้เส้นเนี่ยมีรสชาติเค็มอ่อนๆ หลังจากนั้นเราก็ใส่เส้นลงไปครับ พอใส่เส้นลงไปแล้วใช้ที่คีบนะครับ ดันเส้นลงไปเล็กน้อย หลายๆคนนะครับชอบบอกว่าต้มเส้นแล้วชอบติดกันนะครับที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องคนเป็นระยะนะครับเราจะต้มด้วยเวลา 8 นาทีนะครับเพื่อให้เส้นของเราเนี่ยได้ระดับออเดนเต้ครับในระหว่างนี้นะครับเห็ดที่เราใช้มีอยู่เยอะแยะมากมายออรินจิเห็ดชิเมจิแล้วก็เห็ดหอมนะครับซอยเป็นชิ้นตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ ส่วนเห็ดชิเมจินะครับก็เด็ดแยกออกมาเป็นดอกๆครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็ดของเราดูเหมือนจะค่อนข้างเยอะนะครับแต่เดี๋ยวพอเรานำไปผัดมันก็จะฟีบลงครับใส่น้ำมันลงในกระทะครับพอร้อนดีแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยครับ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย ผัดให้เห็ดของเรานุ่มดีครับ อย่าลืมที่จะคนเส้นของเราเป็นระยะด้วยนะครับ พอเห็ดของเราสุกแล้วก็นุ่มขึ้นแล้วนะครับนำออกมาพักไว้ก่อนครับในกระทะใบเดิมนะครับ เราใส่เนยลงไปก่อน1ช้อนโต๊ะครับ ใส่หอมแดงใส่กระเทียมครับผมหลังจากนั้นนะฮะเราผัดนิดนึงให้หอมดีนะครับแล้วผมก็จะใส่มิรินครับผมมิรินเนี่ยเขามีแอลกอฮอล์นะครับเราจะใส่ลงไป4ช้อนโต๊ะนะครับ นี่ฮะ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็เคี่ยวนิดหนึ่งนะฮะให้มิรินเนี่ยเขาระเหยครับ นี่นะครับเราจะเคี่ยวให้มิรินระเหยเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็จะใส่ชิโรดาชิลงไป1ช้อนโต๊ะนะครับชิโรดาชิเนี่ยก็เป็นน้ำสต๊อกดาชิเข้มข้นใส่น้ำเปล่าตามลงไปครับ แล้วเราก็จะปรุงรสด้วยโชยุซึ่งวันนี้พลใช้เป็นคิโคแมนเรซอลตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับเราจะใช้ทั้งหมด2ช้อนโต๊ะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเคี่ยวให้น้ำสต๊อกของเรานะครับลดลงครึ่งหนึ่งครับ อย่าลืมที่จะชิมนิดนึงนะฮะ ว้าวอร่อยมากทีเดียว ผมใส่เห็ดกลับลงไปครับ เส้นของเราได้แล้วนะครับกำลังออเดนเต้เลยฮะใส่ตามลงไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใส่เนยที่เหลือลงไปอีก2ช้อนโต๊ะครับ ลองชิมนะครับแล้วเราก็สามารถปรับรสด้วยเกลือพริกไทยตามความต้องการเลยพร้อมจัดลงจานแล้วครับต้องบอกว่าเห็ดดูเหมือนจะเยอะนะฮะ แต่ถ้าเทียบกับปริมาณเส้นแล้วไม่ได้เยอะอย่างที่คิดครับแล้วเราก็อย่าลืมที่จะตักเห็ดกระเทียมแล้วก็หอมเนี่ยนะครับที่เราผัดตอนขั้นต้นเนี่ยเขาจะให้แบบ รสชาติทุกอย่างเนี่ยผสมผสานกันแล้วก็นัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าเห็ดเนี่ยเป็นแหล่งของรสชาติอูมามิ ที่มาจากธรรมชาตินะครับนอกจากนั้นเนี่ยผมจะใส่อันนี้ครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักเป็นผงโรยข้าวสไตล์ญี่ปุ่นนะครับมันก็จะมีปลาป่นมีสาหร่ายมีอะไรเยอะแยะมากมายใส่ลงไปรสชาติก็จะนัวมากขึ้นนะครับเขาเรียกว่าฟูริคาเกะ ผลโรยลงไปไม่ต้องเยอะนะครับจะเป็นองค์ประกอบเป็นส่วนประกอบที่เด็กๆชอบนะครับตามด้วยชีสพาร์เมซานครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องบอกว่าแม้เมนูจานนี้นะครับจะไม่ได้หนักไปทางด้านเนื้อสัตว์นะครับแต่เขาก็จะมีความกลมกล่อมจากรสของคัตสึโอบุชินะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบที่อยู่ในน้ำสต๊อกดาชิจากชิโรดาชิที่เราใช้ในวันนี้นะครับลองทำกันดูครับผมเชื่อว่าจะเป็นพาสต้าอีกเมนูหนึ่งในสไตล์วาฟุที่คุณหลงรักครับ
พลพรรคนักปรุงพลพรรคนักปรุง
เมื่อก่อนนะครับผมจะชอบอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่า Living ของมาตาสจวตนะครับความโดดเด่นของแมกกาซีนเล่มนี้ก็คือว่า ทุกเล่มเลยตอนท้ายของเขาเขาจะมี Cookie of the Month นะครับก็คือว่าทุกเดือนจะมีให้สูตรคุกกี้มานะครับจนในที่สุดเนี่ยเขาก็ออกหนังสือรวมเป็นรวมสูตรคุกกี้เล่มนี้เก่าละนิดหนึ่งนะครับแต่ต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนไบเบิลของคนชอบทำคุกกี้ที่สามารถมีไว้ก็ได้นะครับในหนังสือเล่มนี้มีคุกกี้สูตรหนึ่งที่วันนี้อยากจะเอามาฝากกันเขาไม่เรียกว่าคุกกี้นะครับแล้วก็อย่า expect ว่าเนื้อสัมผัสของเขาจะเหมือนคุกกี้เพราะว่าเขาเป็น pretzel ครับแต่จะเป็นมินิ pretzel ที่มากับรสชาติของช็อกโกแลตนะครับจุดเด่นที่พลชอบเนี่ยก็คือว่าเรื่องของหน้าตาครับหน้าตามันน่ารักเหลือเกินที่สำคัญนะครับรสชาติมันไม่หวานดังนั้นทานเพลินๆได้แล้วก็เก็บไว้ได้หลายวันเรียกว่าให้เป็นตัวเลือกละกันของคุกกี้ pretzel ที่เป็นชิ้นเล็กๆที่โรยเกลืออันนั้นก็จะทานเป็นแบบทานเค็มๆกับเครื่องดื่มใช่ไหมครับส่วนตัวนี้ก็จะทานเป็นเหมือนเป็น pretzel หวานนะครับระหว่างดูทีวีอะไรก็ตามนะครับแต่ที่สำคัญก็คือว่าไม่หวานมากครับ รสชาติของช็อกโกแลตใน pretzel สูตรนี้นะครับมาจากตัวนี้เลยครับผงโกโก้ชนิดสีเข้มตราทิวลิปนะครับต้องบอกเลยว่าทำขนมอะไรก็อร่อยฮะเขามีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะรสชาติเข้มข้นมากทีเดียวนะครับเพราะว่าผลิตจากเมล็ดโกโก้สายพันธุ์ดีจากแอฟริกาครับเอาละก่อนอื่นก่อนที่เราจะใช้นะครับผมจะใช้น้ำร้อนเนี่ยมาละลายตัวผงโกโก้ก่อนเราเอาผงโกโก้ที่ชั่งเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็ใส่ผงกาแฟลงไปนิดหนึ่งผงกาแฟก็จะช่วยดันรสให้มีมิติเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณ3ช้อนโต๊ะฮะค่อยๆใส่ลงไป มันจะออกมาเป็นแบบ เป็น paste นะครับ พอนะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เหลวนะครับแค่ว่าเป็นครีมครีมแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องแล้วฮะเราจะใช้เครื่องผสมอาหารใช้หัวตีใบพายนะครับเนยนะครับ พอเนยเริ่มนุ่มนะครับก็ใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชาวานิลา1ช้อนชาไข่ไก่1ฟอง เนื่องจากว่าส่วนประกอบของเราไม่เยอะมากนะครับดังนั้นเราจะต้องช่วยเขานิดนึง โดยการ ใช้ไม้พายนะครับ ขูดส่วนประกอบที่ติดอยู่ข้างโถครับ ส่วนประกอบดูเหมือนยังไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปแต่ตอนนี้ใส่โกโก้ลงไปก่อนครับแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ใส่แป้งสาลีตามลงไปครับ ตีส่วนประกอบนะครับ นะฮะให้จับตัวกันเป็นก้อน ใช้ได้แล้วครับ เราสามารถใช้มือนวดได้นิดหน่อยนะครับแบ่งส่วนประกอบนะครับเป็นก้อนละ24 กรัมครับหลังจากนั้นนะครับคลึงให้แป้งของเรามีความยาวประมาณ12 นิ้วครับเอาละครับเราจะเรียงลงมานะครับ หมุนที่ปลายรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยพันขึ้นไปด้านบนแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะใช้ไข่แดงนะครับผสมน้ำสะอาดสัก1ช้อนชานะฮะบีให้แตกผสมกันครับทาลงไปที่เพรสเซลของเราครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็โรยน้ำตาลนะครับจะเป็นสีอะไรก็ได้นะฮะ วันนี้ผมมีเป็นแบบหลากสี เอาละครับเตาอบ160 องศาเรานำเข้าอบให้สุกดีนะครับใช้เวลา35 นาทีครับพอเวลาผ่านไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมลองพลิกด้านถาดนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำให้ความร้อนของเขาเนี่ยกระจายทั่วถึงดีครับ เพรสเซลนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรูปแบบของขนมอบที่มาจากยุโรปแน่นอนนะครับเกิดในช่วงยุคกลางนะครับโดยนักบวชคนหนึ่งนะฮะรูปแบบของเดิมเนี่ยเวลาที่เขามาพันๆกันมันจะไม่ได้สมมาตรแบบสวยโค้งๆเหมือนปัจจุบันนะครับก็จะหมุนๆพันง่ายๆซึ่งในสมัยนั้นเขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบว่า pretzel loop นะครับการพันแบบ pretzel นั่นเองส่วนประกอบที่สำคัญเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นเกลือนะฮะที่อยู่ในตัวเนื้อเพรสเซลให้เราได้สัมผัสกับรสชาติที่เค็มๆนิดๆนะครับสารที่เป็นด่างสูงเขาจะเรียกว่าเป็นเหมือน lye water ซึ่งถ้าเผื่อสมมุติว่าใครเคยทำเพรสเซลนะครับมันจะมีขั้นตอนหนึ่งที่ว่าเวลาเราขึ้นแป้งเสร็จแล้วเราจะต้องไปต้มในน้ำที่มันมีความเป็นด่างก่อนนะครับแล้วค่อยเอาไปอบอีกทีหนึ่งอันนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นนะครับนอกจากเกลือแล้วเนี่ยเพรสเซลสามารถทานได้สารพัดรูปแบบเลยนะครับจะทานกับชีสน้ำตาลช็อกโกแลตกับถั่ว นะฮะอย่างที่เราคุ้นเคยกันนี่แหละนะครับเอาละและ pretzel ก็ยังมาได้ในหลากหลายรูปแบบนะครับที่เราคุ้นเคยกินตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็น soft pretzel แต่เขาก็ยังมีรูปแบบที่ทำเป็นตัวเล็กๆแล้วก็อบให้แห้งให้กรอบซึ่งจะทำให้เขาอยู่ได้นานขึ้นก็เป็นรูปแบบ snack ครับ โอ้โห นี่นะฮะเสร็จเรียบร้อย ผมจะบอกว่า pretzel ตัวนี้นะครับสูตรนี้เนี่ยมันไม่ใช่คุกกี้มันคือ pretzel นะครับเป็นเหมือน pretzel เล็กๆจากที่ว่าเราทาน pretzel ตัวเล็กๆที่เป็นโรยเกลือนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นรสช็อกโกแลตและโรยน้ำตาลแทนดังนั้นอย่าคาดหวังว่าเนื้อมันจะเป็นเนื้อคุกกี้นะครับไม่งั้นจะผิดหวังแน่นอนต้องคาดหวังว่าเนื้อมันเป็นเหมือนเนื้อ pretzel นะครับแล้วก็มีความหวานจากเกล็ดน้ำตาลนะครับข้อดีของเขาก็คือว่าน่ารักสักขนาดนี้เราสามารถให้เป็นของขวัญกันได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราพักให้เย็นลงแล้วเขาสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้ถึง7วันลองทำกันดูนะครับ